ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ก็วันนี้ก็จะทำสวิตช์แบบกด ปิดแล้วก็กดเปิดนะครับผม แบบนี้ครับ ก็ใช้สวิตช์ตัวหนึ่งเป็นตัวปิดนะครับอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวเปิดครับ ก็มาดูวิธีทำเลยนะครับผม ใช้ IC เบอร์ SE555 ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับหันรอยเว้าไปทาง ด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบอร์ดทดลองนะครับก็จะเสียบเข้าไปใช้ได้เลยครับ ต่อไปใช้หลอด LED ครับ ใช้ เข้าติดต่อเข้าที่ขา3นะครับ ขา3และขา1นะครับ ต่อไปก็เป็น สวิตช์ครับ เอาด้านที่มีขานี่ครับ2ขาอยู่ข้างเดียวกันอย่างนี้นะครับ ต่อเข้าที่ ขา6นะครับ อีกขาหนึ่งก็อีกด้านหนึ่งก็ ลอยไว้นะครับ ต่อไปใช้ R10K ครับ น้ำตาลดำส้มทองครับ ต่อเข้าที่ขาสวิตช์ที่ลอยไว้นะครับ แล้วก็เข้าที่ขา8ของ IC 555ครับ ต่อไปก็เป็นไฟ3โวลต์นะครับ 3.7 โวลต์ขั้วบวกนะครับตรงนี้เป็นขั้วบวกตรงนี้เป็นขั้วลบ จะใช้ขั้วบวกต่อเข้าที่ขา8นะครับ เวลาไล่เส้นต้องไล่เป็นแนวตั้งนะครับ ตรงขา8ต่อไปใช้สวิตช์อีกตัวครับก็ใช้ด้านที่มีขาอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับเป็นหลักครับ แล้วก็ เอาเสียบไว้ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก่อน แล้วใช้ R10K ครับน้ำตาลดำส้มทองครับ ต่อเข้าที่ขา2นะครับ ของ IC 555แล้วก็ไปเข้าที่ขาสวิตช์ ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปใช้ ลวดนะครับต่อที่ขา1เข้ากับขาสวิตช์ นะครับขาสวิตช์ที่เหลือนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วใช้ขั้วลบครับของไฟนะครับเข้าที่ขา1วงจรก็จะเริ่มทำงานได้ครับแล้วก็ลองทดสอบ กดนะครับกดปิด กดเปิดนะครับ กดปิดนะครับ กดเปิดได้ครับ ก็โอเคครับเรียบร้อยก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม